พีรพันธ์ อรรถวิชช์ ขิงเลขาขิงว่าเป็น DNA ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือ DNA ลุงตู่พูดมาตลอดเป็นเสียงตกรอบพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคได้ดำเนินการใดๆสานต่อนโยบายของพลเอกประยุทธ์บ้างหรือไม่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพอย่างสูงยิ่งพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพูดเรื่องรวมไทยสร้างชาติ ผมพูดเรื่องพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ผมพูดเรื่องอรรถวิชช์ ผมพูดเรื่องเลขาขิง ผมพูดเรื่องอะไรครับ ผมพูดเรื่องว่ากรณี พีรพันธ์เดินทางไปประเทศลาว บอกจะไปซื้อไฟฟ้าราคาถูก ซื้อจากอะไรครับ ซื้อจากเขื่อน ที่เขากั้นแม่น้ำโขงและผลิตไฟฟ้า ไปประเทศจีนพีรพันธ์บอกไปคุยเรื่องอะไรครับโซลาร์รูฟ พลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดบนหลังคาชาวบ้านนะครับ ในขณะที่ขณะนี้พี่น้องประชาชนไม่มีข้าวจะกิน แต่ไปเจรจาเรื่องโซลาร์รูฟเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่จะซื้อพลังงานแสงอาทิตย์มาติดบนหลังคาแล้วถ้าเหลือขายให้กับ การไฟฟ้า ทำได้ไหมครับ สำคัญที่สุดผมเรียนถามไปยังพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคผมถามไปทางอรรถวิชช์ผมถามไปยังเลขาขิง จำได้ไหมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเปิดสัมพันธไมตรีกับประเทศซาอุดีอาระเบียในรอบ33ปี พีรพันธ์อรรถวิชช์ ขิงเลขาขิง บอกว่าเป็น DNA ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือ DNA ลุงตู่พูดมาตลอด แผ่นเสียงตกร่อง ผมถามว่าวันนี้กรณีซาอุดีอาระเบียจะมาลงทุนที่ AEC เป็นแสนล้านเกี่ยวกับโรงกลั่นน้ำมันนั้น พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคขิง อรรถวิชช์ได้ดำเนินการใดๆสานต่อนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพระท่านพลเอกประยุทธ์ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างหรือไม่ คุณก็แค่ไปคุยจะขอซื้อไฟจากเขื่อนของลาวจะไปซื้อโซลาร์รูฟ ราคาถูกๆจากจีนซึ่งมันไม่รู้ว่าคุณภาพขนาดไหนอย่างไร และขณะนี้ในเพจของรวมไทยสร้างชาติเพจของอรรถวิชช์เพจของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคมีอะไรรู้ไหมครับ ออกมาบอกว่ากฎหมายฉบับนั้นกฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับโน้นร่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วขณะนี้รอเข้าสภาขณะนี้รอเข้า มติครม.เป็น กฎหมายของพรรคบ้างเป็นกฎหมายของคณะรัฐมนตรีบ้าง ผมถามด้วยความเป็นจริงเถอะครับว่าที่คุณบอกว่าร่างเสร็จมาแล้วก้มหน้าก้มตาร่างมา656วันที่พีรพันธ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในสมัย2นายกคือนายกเศรษฐาทวีสินและนายกแพทองธารชินวัตรทำไมคุณถึงมาทำเสร็จในตอนนี้ เพราะขณะนี้ การร่างกฎหมายการทำกฎหมายไม่ใช่ว่าพีรพันธ์เขียนเสร็จอรรถวิทย์เขียนเสร็จสองคนก้มหน้าก้มตากันเขียนกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งเสร็จแล้วจะเข้าสู่สภาได้เลยมันไม่ใช่ นั่นก็คือต้องผ่านกฤษฎีกาต้องมีการตรวจสอบต้องผ่านสภาในวาระ1วาระ2วาระ3ต้องผ่านวุฒิสภา แล้วผมถามว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรเข้าห้องน้ำสักคนก็ไม่ได้มีการเช็คมีการตรวจสอบ ว่ามีรายชื่อครบตามวาระในการประชุมแต่ละวันหรือไม่ไอ้กฎหมายพวกนี้ที่คุณอรรถวิทย์ที่คุณพีรพันธ์บอกว่าเสร็จหมดแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะผ่านสักฉบับบ้างไหมอะครับ คุณอย่าสร้างภาพเลย เวลาที่ผ่านมาคุณพีรพันธ์รับตำแหน่งตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปัจจุบันนับได้ 656 วัน ถ้าคุณทำจริงๆในช่วงปีแรกๆคุณก็สามารถร่างและนำเข้าสู่สภาและนำเข้าสู่เป็นกฎหมายของคณะรัฐมนตรีได้ออกมาแล้วไม่ใช่เป็นอย่างนี้เป็นเพียงแค่คำพูดที่คุณบอกว่าเสร็จแล้ว แต่กฎหมายมันไม่ใช่ร่างคนเดียวและทำได้และเสนอไปได้เลยคุณอรรถวิทย์คุณพีรพันธ์อย่ามาหลอกชาวบ้านให้มากไปกว่านี้เลย เพราะฉะนั้นคุณเอาเนื้อ และผมเชื่อว่าพีรพันธ์เองถ้ารอดพ้นจากการถือหุ้นหรือภรรยาถือหุ้นในครั้งนี้ครั้งหน้าจะเป็นรัฐมนตรีได้อีกหรือไม่ผมก็ไม่รู้ และสำคัญที่สุดพรรครวมไทยสร้างชาติขณะนี้แตกเป็นเสี่ยง ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าและมีคนแยกออกไปพีรพันธ์อรรถวิทย์และขิงที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์เคยเจ๊งมาด้วยกันเนี่ยและมาอยู่รวมไทยสร้างชาติจะได้สสอีกสักกี่คน และจะได้เป็นรัฐมนตรีตรงไหนบ้าง
Music.